สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน หม่องนี่ศรีสะเกษ ที่พาพี่พาน้องเป็นสะพานบุญนะครับ มื้อนี้นะครับ เพราะว่ามีช่องยูทูบดังนะครับ เพิ่นโอนเงินมาให้นะครับ จากช่องยายลินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องนะครับ คนงามแห่งเมืองชัยภูมินะครับ เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเมืองนาประเทศอังกฤษแล้วเนาะครับ ยังบ่ลืมเมืองไทยเฮานะครับ อุตส่าห์โอนเงินมาสมทบทุนสร้างหลังคากุฏิเนาะครับ อยู่ที่วัดบ้านป่าโมงนะครับ ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย
Balato dhīro vaṇṇato paṭibhānato sukhassa dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhānato dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti.
สาธุ ขอให้บุญกุศลที่ทำในครั้งนี้ ยายลินอินดี้และทุกๆคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ชั่วกาลนานด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ